กีฬาหมากล้อมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าโกะนั่นเองนะคะ
ครับ
กับการแข่งขันโค้กโกะแชมเปี้ยนชิพ 2014 ค่ะ ครั้งที่ 1 เปิดสนามอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยในครั้งนี้กว่า 30 คนค่ะ การแข่งขันหมากล้อมนะคะโค้กโกะแชมเปี้ยนชิพ 2014 ครั้งนี้ค่ะ จัดแข่งขันกันที่ห้องดุสิตฮอลล์โรงแรมดุสิตธานีนะคะ โดยมีคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาฝีมือนักกีฬาโกะในประเทศไทย ตลอดจนเป็นการเผยแพร่ให้กีฬาโกะหรือหมากล้อมนะคะ เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมกว่า 32 คนค่ะ ซึ่งต้องมีเลเวลอยู่ในระดับ 3 ดั้งขึ้นไป และความแตกต่างในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ จะใช้ระบบการแข่งขันแบบ Double Elimination นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ผู้แข่งผู้เล่นเนี่ยสามารถแพ้ได้ 1 ครั้ง และถ้าแพ้ 2 ครั้งจะต้องออกจากการแข่งขันทันทีค่ะ ซึ่งระบบนี้จะทำให้นักกีฬามีความเข้มข้นขึ้น และพัฒนาฝีมือของนักกีฬาได้ดี นอกจากนี้ยังตั้งเป้าหมายให้นักกีฬาหมากล้อมไทยทุกคนนะคะก้าวเข้าสู่กีฬาโกะระดับโลกด้วย เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่เคยติด 10 อันดับแรกของโลกในประเภทสมัครเล่นเลยค่ะ
อืม
สำหรับเงินรางวัลนะคะของการแข่งขันครั้งนี้ผู้ชนะค่ะจะได้รับเงินรางวัล 70,000 บาท พร้อมสิทธิ์ดื่มโค้กฟรีตลอดปี ส่วนรองชนะเลิศจะได้รับ 30,000 บาท ซึ่งการแข่งขันหมากล้อมนะคะโค้กโกแชมเปี้ยนชิพ 2014 จะมีถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้ค่ะ ที่โรงแรมดุสิตธานี
ไม่ยากเลยนะครับสำหรับผมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมถือว่าประเทศไทยเราน่าจะมีโอกาสได้ก้าวเข้ามาสู่ในระดับโลก
ใช่
ค่ะ
มีคนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับ
ใครครับคุณพ่อ
โกตีครับ
<laughs> อันนั้นโกตีค่ะ
อ๋อเหรอครับ
คุณพ่อ